อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 19 นะครับ กันยายน พ.ศ. 2564 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 8 โมง <laughs> ไม่ใช่ 18:20 น.นะครับ หรือ 6:20 นะครับ นี่ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับ วันนี้ฝนตกไม่หนักเท่าไหร่แต่ลมแรงมาก ลมแรงแบบต้นไม้นี่โอ้โหเอียงกันไปหมดเลยนะครับ เอียงกันไปหมดเลย โอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวมาก ตรงนี้ก็คือมันเป็นเวิ้งอย่างนี้ไง มันเป็นที่โล่ง เป็นที่โล่ง ก็เลยลมมาแรงนะครับฝนก็พอสมควรเหมือนกันก็มีท่วมนิดหน่อยเนี่ยมีท่วมนิดหน่อยนะครับก็เห็นเนี่ย นะครับ ก็มีท่วมนิดหน่อยตามภาษาครับ ตรงนี้ฝนตกก็น้ำท่วมนะครับเนี่ย ครับอันนี้ มีท่วมนิดหน่อยนะครับเนี่ยก็ท่วมถนน ก็ท่วมเนี้ยตามระบบตามรอบมันนะครับท่วมนิดหน่อยนะครับ แต่ลมโอ้โหลมน่ากลัววันนี้ลมน่ากลัวจริงๆครับลมแรงแบบแรงสุดๆเลย ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อไม้ไซส์กระถาง6 นิ้วอ้าวไม้ถ้าลูกค้าวันนี้ก็คงจะ ลูกค้าเมื่อวานลูกค้าวันนี้ก็คงจะไม่ได้ถอนนะครับฝนตกแฉะแบะนะครับถอนเดี๋ยวรากมันขาด นะครับถอนที่รากมันขาดก็ขออภัยท่านลูกค้าด้วยนะครับอากาศไม่เป็นใจถอนแล้วเดี๋ยวรากมันขาดเยอะเดี๋ยวรากมันเน่ามันเสีย นะครับก็รอหน่อยแล้วกันนะครับรอหน่อยแล้วกันก็ไม่อยากจะให้ช้าหรอกแต่ว่าด้วยสภาพอากาศด้วยฝนมันตก ถอนออกไปก็ต้องระวังรากขาดเยอะแล้วต้องไป เขาเรียกอะไรต้องไปตั้งรอกว่าจะแห้งอีก2 วัน ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ถ้าหากแดดดีๆก็คงจะแห้งคงจะได้ครับคือถ้าถอนตอนอย่างเงี้ยถอนฝนตกอย่างเงี้ย รากมันขาดนี่ก็มีโอกาสเน่าสูงนะครับเพราะว่าดินเครื่องปลูกอะไรมันเข้าไปในรากนะครับก็ ขอความ เห็นใจแป๊บหนึ่งรอหน่อยนึงนะครับแล้วก็ของพี่ไหนเนี่ย11ต้นเนี่ย ไซส์11 นิ้ว5ต้นนี่นะครับนี่ ก็ตอนแรกว่าจะถอนเอาถ่ายรูปเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ว่าจะถอนก็ฝนตกหนักมากนะครับ ตกแบบว่าเนี่ยดูดิเครื่องปลูกนี่หายไปเลยอ่ะ <laughs> คือมันตกแรงมากตกแรงแบบ ฝนแรงลมแรงอะครับมันแบบโอ้โห มันยังไงอะฝนมากมันไม่แบบตูมอะฝนมันลงแบบไม่หนักแต่ว่าลมแรงมากนะครับมันก็ทำให้ทุกอย่างดูแย่ไปหมดเลยเนี่ย เครื่องปลูกนี่ก็ออกจากกระถางไปเยอะเลยนะครับนี่ กิ่งดำด้วยนะนี่กี่ต้นเนี่ยนี่ก็ดำนี่เห็นเลยอันนี้ก็หน่อยหน่อยอันนี้เดี๋ยวมันก็ดำ นะครับนี่แต่ที่แน่ๆคือได้2ต้นนะครับ ก็มีอีกไหมผมเดินดูอยู่เนี่ย นะครับอ่ะ น่าจะมีอีกแหละมีนี่มีต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นเดียวแล้วมั้งไม่มีละนะครับก็มีต้นเดียว นะครับนี่ท่านใดสนใจไม้เหมาเนี่ยสนใจไม้เหมา สนใจไม้เหมาทักทายมาได้เลยนะครับใหญ่ใหญ่จริงก็ใครอ้อนี่ไงมีต้นดำๆอีกต้นหนึ่ง ครับต้นดำๆอีกต้นหนึ่งนะครับ ใครสนใจไม้เหมานี่ใหญ่จริงก็ใครที่ดูคลิปเมื่อเช้าก็จะเห็นนะครับที่ผมถอนมาไซส์11นิ้วถ้าลูกค้าเห็นก็จะ พอรู้นะครับว่ามันแบบโอ้ใหญ่จริงใหญ่จริงนะครับมันไม่ได้ว่ามาแบบมาคุยโม้โอ้อวดว่าใหญ่จริงแต่จริงๆแล้วไม่ใหญ่มันก็ไม่ใช่มันก็ใหญ่ใช้ได้สำหรับไม้เหมาไซส์นี้ราคานี้คือถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับก็5ต้น 1,300 ขอค่าส่งก็80 บาทนะครับแต่ที่ทางใต้ก็ ขอค่าส่ง5ต้นก็ขอ100แต่มันเกินอยู่แล้วแหละนะครับมันเกินอยู่แล้ว นะครับขอค่าส่ง โอ้ไม่ใช่ทางใต้นี่5ต้นก็ขอค่าส่ง150 บาทใช่ทางใต้ขอค่าส่ง150 บาทเพราะมันเกือบ200 180ไงผมก็ต้องออกให้อีก50 บาท60 บาทตลอดเลยนะครับทาง EMS ไปรษณีย์นะครับ ก็ส่งลงใต้จะได้ไม่มีปัญหาครับไม่งั้นส่งขนส่งอื่นไม่ว่า J&T หรือว่าขนส่งนิ่มเอ็กเพรสมีปัญหาตลอดเพราะช่วงนี้มันช่วงโควิดพนักงานเขาแบบตรงไหนมันมีคนเป็นแถวนู้นเขาจะรู้กันนะตรงไหนเป็นตรงไหนเป็นเขาก็ไม่อยากเข้าไป นะครับพอไม่อยากเข้าไปในหมู่บ้านไหนมีเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากเข้าไปแล้วก็มีปัญหากันตลอด นะครับก็เลยแบบเลือกส่งไปรษณีย์ลุยทุกที่นะครับแต่ว่าภาคอื่นก็จะส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับอยู่นะครับก็ ขอค่าส่ง80 บาทนะครับ5ต้นเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยดู กล้องมันหลอกไม่ได้นะมันก็เห็นเนี่ยเห็นเลยเนี่ย กล้องมันหลอกไม่ได้ นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นรูปถ่ายมันเป็นกล้องลงคลิปอย่างนี้มันมานั่ง อะไรอ่ะยืดภาพให้มันดูใหญ่มันไม่ได้ไงมันก็เห็นกันเนี่ยไซส์11นิ้วเต็มกระถางเนี่ย เต็มกระถาง11นิ้วเนี่ยเห็นกันเนี่ย นะครับก็5ต้น 1,300 ขอค่าส่ง80นะครับที่ใต้ก็ขอ150นะครับที่ใต้ก็ขอ150นะครับแล้วก็คือขอ150นี้ไม่ได้ขอเยอะนะไม่ได้ขอแพงนะคือขอเหมือนเมื่อปี2ปีที่แล้วขอราคาที่ เมื่อปีที่แล้วดีกว่าผมส่งไปรษณีย์อย่างเดียวอ่ะ ก็ราคานี้5ต้นก็ขอค่าส่ง150แต่ก่อนอะไร3ต้นพัน 3ต้นขอค่าส่ง100ใช่ไหมใช่ใช่แต่ก่อนนะ3ต้น3ต้นพันขอค่าส่ง100เมื่อเร็วๆนี้ก็3ต้นขอค่าส่ง100อยู่เลย นะครับ ก็เนี่ย5ต้น5ต้น 1,300ก็ขอค่าส่ง ทั่วไปก็ขอค่าส่ง80 บาทนะครับก็ทางใต้ขอค่าส่ง150นะครับแล้วก็10ต้น 2,400นะครับก็ลดลงไปอีกก็ทั่วไปก็ขอค่าส่ง150นะครับทางใต้ก็ขอค่าส่ง ขอ ขอเท่าไหร่ขอ200นะ250ใช่เพราะว่าวันนั้นไปเจอ300กว่านะ320 บาท นะครับ สำหรับ10ต้นนะไป2กล่องนะไม่ใช่ไปกล่องเดียวไป2กล่อง10ต้นเนี่ยไป2กล่องนะครับมันก็เลยขอ250ไว้ก่อนนะครับก็ผมต้องออกให้อยู่แล้วแหละถ้าทางใต้นะถ้าภาคอื่นก็ขอค่าส่ง150นะครับก็ไป2กล่องเนี่ยครับ ใครสนใจ10ต้นก็ทักมาเลยแล้วก็50ต้น50ต้นผมขอ 12,000 50ต้นผมขอ 12,000ผมก็ มาคำนวณดูแล้วก็คือว่าส่งฟรีให้เลย ส่งฟรีให้ลูกค้าเลยนะครับ50ต้นขอ 12,000นะครับส่งฟรีให้ลูกค้าเลยมาดูกันที่ว่ามันจะเหลือสักกี่ตังค์ผมก็อยากรู้แต่ถ้าทางใต้ผมขอค่าส่งนะ ถ้าทางใต้ผมขอค่าส่ง 1,000นะครับก็ไป50ต้นก็ไปกี่กล่องอ่ะ10ต้นก็ไป2กล่องใช่ไหม ก็ประมาณไป หลายสิบกล่องนะครับเพราะว่าจะไม่แพ็คจะไม่ไปกล่องใหญ่มาก จะแพ็คให้ต้นไม้แบบเบียดกันน้อยที่สุดอะครับ50ต้นก็ขอ 12,000นะครับขอ ค่า ส่งฟรีถ้าทางใต้ก็ขอค่าส่งไว้ติดไปนวมไว้ก่อน 1,000นะครับเนี่ย สวยๆใหญ่ๆใหญ่จริงใหญ่จริงนะครับเนี่ยใหญ่ๆเยอะๆนะครับนี่แล้วก็เป็นไม้แฟนซีด้วยนะต้นหนึ่งนี่1สี2สีนะครับนี่มี3สีสีนี้ยังไม่บางมีบางต้นมี4สีด้วยนะ เนี่ยครับเนี่ย นะครับเนี่ยไม้ตัวใหม่นั่นเลย1สีนะครับอันนี้สีขาวแล้วก็ชมพูตัวใหม่นะครับเนี่ย2สี3สี2สี3สีทุกต้นนะครับเนี่ยมีน้อยมากเลยที่จะเป็นไม้สีเดียวนะครับมีน้อยนี่ ขาวตัวใหม่แล้วก็อันนี้คือเหลืองอะไรพญาอะไรเหลือง ทรัพย์เศรษฐี <laughs> เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2แล้วก็อันนี้ห่อซับชมพูห่อซับตัวใหม่นะครับล่าสุด <coughs> นะครับก็ใครสนใจก็ทักทายมานะครับ แล้วก็ไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บนี่มีอีกหลายต้นเลยนะที่ผมลงเอาไว้อ่ะ ก็ใครชอบต้นไหนก็สอบถามน้องบีมได้เลยนะครับสอบถามที่แอดมินเลยว่ามีต้นไหนยังอยู่ต้นที่อะไรเนี่ยต้นที่4นี่โอ้สวย แม่ไม้โดนฝนเพราะมันถ่ายมันลงคลิปนี่มันสวยนะมันดูเต่งนี่ ทีนี้ นะครับ1สี2สีนะครับเนี่ยโอ้มาฝนมันเพิ่งหยุดมันมาดเลยไฟมาละนะครับไฟ ไฟเป็นโซลาร์เซลล์นะครับก็ไม่ได้ใช้อะไรแต่ว่าไฟในบ้านไฟอะไรนี้จะเป็นใช้ไฟจากเสาไฟฟ้าวันนั้นที่มันช็อตเนี่ยเกือบตาย นะครับนี่แล้วก็มีต้นที่3นี่ต้นที่3นี่สวยกระถางครึ่งปี๊บนะเนี่ย มีขาวมีเหลืองมีแดงตัวใหม่แล้วก็มีชมพู ครับต้นนี้มี4สีนะครับสีต้นที่3นะครับก็ไซส์ครึ่งปี๊บก็ต้นละเท่าไหร่ ต้นละ700ขอค่าส่งก็ ต้นละ50 บาท4ต้น 2,000นะครับ4ต้น 2,000 ขอค่าส่งก็100 บาทนะครับเนี่ย ตอนนี้นี่ยังไม่ได้ลงขายนะครับนี่โอ้โหแต่ดอกมานี่ไฉไล นี่ไฉไลนะครับนี่เป็นไม้ตัวเก่านี่ตัวอะไรไม่รู้อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังนี่อีกสีหนึ่งนะครับนี่เป็น3สีนะครับอันนี้มี3สีในต้นเดียวต้นนี้ยังไม่ได้ลงขาย นะครับดอกยังไม่มานะครับก็เดี๋ยวสอบถามน้องบีมแล้วกันว่ากระถางครึ่งปี๊บมีต้นไหนยังอยู่นะครับเดี๋ยวน้องบีมก็จะเช็คให้นะครับแล้วก็ดูคลิปเมื่อวันซืนเนาะคลิปเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ย ลงไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บแต่สวยๆทุกต้นแหละผมพูดตรงๆถ้าลูกค้าไม่บางทีนะถ้าลูกค้าจิ้มไปเลยลายต้น4ต้น 2,000 นะเอาไปเลี้ยงนะโอ้สวยงามอล่ามตา นะครับมันไม่ได้ว่าขี้ริ้วขี้เหร่นี่ เหลืองราชันแล้วก็อันนี้เป็นอะไรนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ นี่อันนี้เป็นสีของตออันนี้มี3สีนี่อันนี้ก็อีกสีหนึ่งเห็นไหม นะครับ นี่ก็เป็นแบบสวยๆเลยสวยๆไม่ได้เอาไม้ขี้เหร่มานำเสนอหรอกนะครับแล้วก็ไซส์กระถาง2ปี๊บ ไซส์กระถาง2ปี๊บนี่เดินไปลุยน้ำไปเลยนะแฉะได้ยินเสียงที่ลุยน้ำใช่ไหม นี่ไซส์กระถาง2ปี๊บก็มีหลายต้นนะมีหลายต้น มีหลายต้นเนี่ย ก็สอบถามน้องบีมเลยสอบถามน้องบีมเลยครับว่าต้นไหนยังอยู่ไซส์กระถาง2ปี๊บนี่ใครสนใจนี่สั่งมาเลยนะเดี๋ยวผมส่งฟรีผมส่งให้ฟรีเพราะว่า ไม้มันรอขึ้นอีกโอ้โหเป็น10ต้นเลยอ่ะพร้อมแล้วไม้พร้อมแล้วดอกกำลังแทงเลยนะครับดอกกำลังแทงก็คือ ไซส์กระถาง2ปี๊บนี่สอบถามน้องบีมเลยมีต้นไหนนะครับมีต้นไหนยังอยู่โอ้โหค่าส่งนี่100 กว่าทั้งนั้น นะครับค่าส่งนี่หายากจริงค่าส่งแพงทางใต้ด้วยยิ่งแพงหนักเลยนะครับก็จะส่งฟรีแต่ทางใต้ขอติดปลายนวมเนาะทางใต้ขอติดปลายนวมสัก 80 บาทแล้วกันทางใต้นะเพราะว่ามันโอ้โหถ้าทางภาคอื่นมัน100เนี่ยทางใต้ก็150 160 170อะ <laughs> นะครับอันนี้พูดตรงๆเลย EMS นะ EMS นะครับเนี่ย ต้นไหนที่ลงไว้ครับไปดูเลยนี่ก็ลงไว้นี่มี2สีหรือ3สีเนี่ยต้นเนี้ยหรือว่าไม่ได้ลง เนี่ยต้นนี้รากสวยมากเลยเนี่ย มีนี่แสงทอง แล้วก็ตัวอันนี้ตัวสตาร์พิงค์ ครับอันนี้ต้นที่เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย ต้นนี้ไม่ได้ลงนะสงสัยไม่ได้ลงแน่เลยดอกมันเพิ่งมาแทงมาเมื่อวานหรือวันซืนเนี่ย ครับก็ นี่ใครชอบต้นนี้ก็ทักมานะครับใครชอบต้นนี้ก็ทักมา สวยสวยงามอลัมตาเนี่ยดูดิไม้แต่งมากเลย ครับเนี่ย อันนี้ต้นที่เท่าไหร่นี่ต้นที่17อ๋อมันลงแหละแต่สีแต่หมึกมันคงลบอ่ะนี่ต้นที่5ชมพูทรัพย์เจริญต้นที่5สวยมากเลย ผมลงไว้เท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมส่งให้ฟรีเลยมาผมส่งให้ฟรีเลยใจถึงใจกันเลยนี่ต้นนี้ต้นที่เท่าไหร่นี่ต้นที่6โอ้อันนี้สวยอันนี้สวยเป็นแดงดำตัวนี้โอ้โหหน้าไม้สวยนี่ผมลงไว้เนาะผมลงไว้ใช่ไหมตอนไหนเมื่อเช้าเมื่อวันอะไรเช้าวันเสาร์ใช่ไหม ผมลงไว้นะครับก็ชอบต้นไหนก็ทักทายมาเลยนี่สวยๆเลยนี่ต้นที่เท่าไหร่นี่ต้นที่7โอ้อันนี้เป็น2สี2อย่างด้วยนะครับนี่เป็น2อย่างเป็นไม้ตัวนี้ นี่สวย นะครับราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าผมจะส่งให้ฟรีเลยทางใต้ก็ขอค่าส่ง80นะครับทางใต้นะครับเพราะมันหนักจริง ไม้แต่ละต้นของผมนี่ต้นใหญ่หนักนะครับไม่ได้ว่ามากลวงมาเร่งปุ๋ยให้มันใหญ่ไม่ใช่นะครับเนี่ย เป็นไง สวยมากนี่ ด่างหินอ่อนพุ่มดีอะไรดีอยู่ในกระถาง2ปี๊บไซส์ใหญ่ โอ้โหเต็มเต็มอ่ะ เต็มพร้อมแล้วนี่แต่ยังไม่ได้แต่งรากเลยนะครับยังไม่ได้แต่งราก นะครับ สวยมากสวยมากนะครับไซส์กระถาง2ปี๊บ วันนี้ก็ใครจะเอาก็นี่เสียบกี่เสียบเนี่ยเสียบเยอะ2 4 6เสียบ7เสียบด้วยนะแม่เลขดีโขดกลมสวยพุ่มดีนี่กิ่งแรกยังไม่กำลังให้ดอกด้วยนี่กำลังจะให้ดอกด้วย สวยมากนะครับ นี่ เสียบ7เสียบ2 4 6 7เสียบนะครับ นี่ ดูแล้วแต่ความแบบมีความอลังการเยอะมากความสวยเยอะมากรากยังไม่ได้ทำนะครับเนี่ย นะครับก็ขอ 2,000 ส่งให้ฟรีนี่ใครต้นนี้ใครต้นนี้ใครชอบต้นนี้ทักมาเลยขอ 2,000 ส่งให้ฟรีนี่ใหญ่อยู่ในกระถาง2ปี๊บนะ ดูนะครับนี่ใหญ่ๆสวยๆ นะครับนี่พุ่มครบเสียบ7เสียบมงคลเลขเป็นมงคลนะครับเสียบ7เสียบ นะครับไม้ดอกไม้ทุกอย่างพร้อมอ่ะทุกอย่างพร้อมมากเลยนะครับหน้าไม้สวยนะครับเนี่ย นะครับขอ 2,000 ส่งฟรีนะครับใครชอบอ่ะอันนี้ต้นนึงดีกว่านี่อันนี้ต้นนึงมาสวยๆนี่มาอันนี้ก็จะย่อมลงมาหน่อยเนาะ เสียบกี่เสียบอันนี้เสียบ กี่กิ่ง1 2 3 4 5อันนี้6อันนี้6ก็พุ่มจะเล็กกว่าหน่อยพุ่มจะเล็กกว่านะครับก็ เนี่ยครับอันนี้6นะครับเนี่ยอยู่ในกระถาง1ปี๊บนะครับในกระถาง1ปี๊บนี่สวยสวย นี่ก็ขอ 1,500 มา ขอ 1,500 ส่งให้ฟรีเลยขอ 1,500 ส่งให้ฟรีแต่ทางใต้นี่ขอ80 บาทเหมือนกันนะครับขอไว้ก่อนนะครับนี่ก็ 1,500 นี่ใหญ่ๆเนี่ย ก็ส่งฟรีเหมือนกันอ่ะผมส่งให้ฟรีเลยเนี่ยแต่ทางใต้ขอ ค่าส่งผม80 บาทแล้วกันเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยโอ้อันนี้ก็สวยนี่สวยๆเลยนี่ แม่ใช้ได้ใช้ได้ พุ่มดีทรงดีโขดดี ใช้ได้นะครับเนี่ย นี่จะเล็กกว่าหน่อยเนาะ ขอ1,000อันนี้ขอ1,000นะครับ1,000ส่งฟรีนะครับทางใต้ก็ขอ80 บาทนะครับนี่ สวยๆใช้ได้ใช้ได้นะครับมีก็มีอีกต้นนู้นก็ยังอยู่นี่นิลการต้นนี้ก็ขอ1,000เนี่ย ขอ1,000ทางใต้ก็ขอค่าส่ง80 บาทนี่นิลการต้นนี้สวยมากนะครับนี่ นะครับก็ยังอยู่แคปหน้าจอเลยแคปหน้าจอให้น้องบีมเลยนะครับแคปหน้าจอให้น้องบีมนี่แล้วก็ต้นนี้เป็นฝาแฝด เป็นแฝดอินจันนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ขอ1,000ขอค่าส่งก็ ส่งฟรีส่งฟรีทางใต้ขอ80 บาทนะครับก็มี ใบด่างตอนนี้ก็มีอยู่เท่านี้แหละนะครับไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแล้วก็นี่ไซส์6 นิ้วอ้วนๆใหญ่ๆก็8ต้น500นะครับขอค่าส่ง50 บาท18ต้นพันก็ขอค่าส่ง80 บาทนะครับ60ต้น 3,000 ก็ขอค่าส่ง200 บาทนะครับแล้วก็110ต้น 5,000นะครับ110ต้น 5,000 ก็ขอค่าส่ง400 บาทนะครับใหญ่ๆอ้วนๆสวยๆนะครับแล้วก็ใช้ได้นะครับแล้วเป็นไม้ดอกใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับก็กิ่งก้านก็ ก็ยังไม้เพิ่งเสียบได้อะไม้เพิ่งเสียบได้4 เดือน ครับไม้ขึ้น5 เดือนอะไม้เสียบได้5 เดือนนะครับก็ ดอกกำลังแทงอ่ะดอกเหมือนกับว่าใบมาแล้วเนี่ยก็จะแทงดอกอย่างนี้ละนะครับนี่ ก็มาอุ้มอ่ะเนี่ย ก็ลูกค้าก็ไปเลี้ยงอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็แทงแล้วนะครับเพราะว่าไม้มันได้รอบมาแล้วนะครับไม้เพิ่งขึ้นไม้โตไม่ทันไม้แทงดอกไม่ทันนะครับก็ลูกค้าเอาไปก่อนเพราะว่าโคนมันใหญ่อ่ะเอาไปเลี้ยงนี่คุ้มเลยเนี่ยเอาไปคัดเนี่ยผมว่าเอาไปขึ้นกระถาง8 นิ้วได้เกือบทุกต้นเนี่ยดูดิ อันนี้มันหลอกกันไม่ได้มันก็เห็นเนี่ยเห็นปะ โคนมันใหญ่แล้วโคนมันเต็มกระถางแล้วนะครับนี่โคนมันเต็มแล้วนี่เต็มกระถาง6 นิ้วแล้วนี่ เห็นไหม นี่เห็นก็เลยนะครับโคนมันเต็มกระถาง6 นิ้วแล้วนะครับนี่ นะครับนี่ ส่วนใหญ่เลยนะครับเต็มกระถาง6 นิ้วมันก็จะมีเล็กบ้างนะครับเพราะไม้ไซส์6 นิ้วอ่ะ แต่ลูกค้าไปนี่ไปขึ้น8 นิ้วได้แล้วเมื่อเช้าถอนมาก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะได้เห็นมีอยู่เจ้าหนึ่งมั้งนอกนั้นก็ยังไม่ได้ถอนไม่ทัน นะเพราะว่าฝนมันตกอย่างเงี้ย ฝนตกจะไม่ค่อยถอนไม้เพราะว่าเดี๋ยวไม้รากมันขาดพอรากขาดแล้วมันจะกลายเป็นเน่าทันทีนะครับ นะครับก็8 ต้น500ขอค่าส่ง50นะครับ18 ต้นพันก็ขอค่าส่ง80 บาทนะครับสวยๆใหญ่ๆนะครับแล้วก็60 ต้น 3,000 ขอค่าส่งก็200นะครับแล้วก็110 ต้น 5,000 ก็ขอค่าส่งก็400นะครับ ก็ขายกันไม่แพงนะครับตกต้นหนึ่ง โอ้เท่าไหร่อ่ะ18 ต้นพันนี่เท่าไหร่ มันต้นละ60 กว่าบาทมั้ง60หรือ7 7 7 7 49 79 63ใช่ไหม ตก70 บาทเหรอ ใช่ไหม10 ต้น700โอ้โหไม่ถึง60ไม่ถึง70 บาทด้วยถูกจะตายนะครับดอกก็เป็นดอกตัวใหม่รุ่นใหม่สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ไซส์11 นิ้วนี่ก็ใหญ่ๆอ่ะ ก็วนๆอยู่นี่แหละนะครับนี่11 นิ้วนี่ก็ใหญ่ๆนี่ก็ถอนส่งไปลูกค้าแล้วไป2 เจ้ามั้งเมื่อเช้า นะครับเนี่ย11 นิ้วนี่ก็ใหญ่ๆนะครับก็5 ต้น500ขอค่าส่งก็50นะครับ11 ต้นพันนะครับขอค่าส่งก็80นะครับ35 ต้น 3,000 ก็ขอค่าส่ง200แล้วก็60 ต้น 5,000 นะครับ60 ต้น 5,000 ก็ ขอค่าส่ง400นะครับใหญ่ๆนี่ ถามว่าใหญ่แค่ไหนเนี่ยใหญ่แค่นี้แหละใหญ่จริง นี่ กระถาง8 นิ้วว่าเต็ม ไปถอนขึ้นมาก็ไปใส่กระถาง11 นิ้วได้เลยนะครับ อันนี้ก็พูดกันตรงไปตรงมาแหละมันใหญ่จริงมันเนี่ยดูดิ <laughs> มันเต็ม8 นิ้วหมดแล้วนะครับเนี่ยได้ฝนอย่างนี้ด้วยโอ้โหยิ่งเบ่งหนักเลยเนี่ยเบ่งเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ไซส์11 นิ้วนะครับก็อย่างที่บอกครับอย่างที่เรียนถ้าลูกค้าให้ทราบนะครับ ก็ไม้มีเยอะไม้มีเยอะนี่ไม้กระถางครึ่งปี๊บ ไม้กระถางครึ่งปี๊บดอกยังไม่มาก็เลยยังไม่ได้ลงขายนะครับนี่ไม้กระถาง1 ปี๊บนะครับดูดิรากสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมนี่ ไม้มันต้องแต่งนิดหน่อยนะครับตอนแรกผมก็ไม่ได้แต่งนะ ก็ไม่มีใครว่างนะครับไม้มันต้องแต่งนิดหน่อยนี่พอแต่งนิดหน่อยได้มาเลยเห็นไหม เป็นไงสวยไหมแต่ละต้น กิ่งก้านทรงเนี่ยลมแรงเนี่ยกิ่งเกิ่งพับหมดเลย นะครับเนี่ยนี่ไม่ได้ตัดทดเนี่ยไม้กิ่งใหม่เนี่ยใหญ่ๆสวยๆเนี่ยเห็นไหมกระถางปี๊บเต็ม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 นะครับใครชอบอันไหนก็ทักทายมาแคปหน้าจอมาเลยนี่ต้นละพันใหญ่ๆอย่างนี้โอ้ยอันนี้มีกี่สีเนี่ย โอ้ต้นนี้มีสองสีแฮะนี่ ชมพูผีเสื้อแล้วก็สีขาว นะครับแล้วก็อันนี้อีกสีหนึ่งนะเนี่ยข้างหลังนี่อีกสีนึงมีสามสี ต้นนี้มีสามสี อันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์ นะครับอันนี้ที่กิ่งย้วยๆนี่คือชมพูทรัพย์เจริญ สามต้นนี้2,000มา เนี่ยสามต้นเนี้ยผมขอ2,000ต้นเดียวก็1,100ขอค่าส่ง80สามต้นนี้ขอ2,000ขอค่าส่ง100เดียว นะครับภาคอื่นก็เดี๋ยวคิดภาคใต้ก็ ต้นละพันขอค่าส่งก็150นะครับสามต้น2,000ก็ขอค่าส่ง200ไว้ก่อนละกันติดไปนวมไว้นะครับเกินแน่สามต้นเนี่ยเจอค่าส่งก็300กว่าบาท นะครับทางภาคใต้นะครับ EMS ทางภาคใต้นะครับก็จะราคาแรงหน่อย นะครับแต่ก็ไม่อยากส่งยี่ห้ออื่นแล้วมันมีปัญหากับลูกค้าลูกค้าต้องโอนตังคือลูกค้าลูกค้าไม่รอ ต้องโอนตังคือลูกค้ามันเสียทั้งขึ้นทั้งล่องมันก็ไม่งาม มันทำให้แบบอะไรมันก็ความรู้สึกรู้สามันก็เสียไป ครับนี่ อันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นกระถางนะครับไม้ซากนี่ก็ไม้ซากนะครับ ไม้ซาก ก็ทำเก็บไว้นี่ไม่มีอะไรนะครับข้างในนี่ก็เป็นแบบนี้ เป็นซากเห็นไหม อันนี้ไม่มีอะไรเลยมีแต่เปลือกนะครับมีแต่เปลือกก็เลี้ยงไว้ได้นะครับ มีแต่เปลือกอันนี้ นะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้ดูข้างในชัดๆเนี่ยข้างในนี้ก็จะเห็นเลยเห็นไหม อ่ะนี่มันเปลือกเห็นไหมมันเปลือกเข้าไป ไม่มีอะไรก็เลี้ยงจนรอดนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับก็ นี่ครับเลี้ยงไม้ครับเลี้ยงไม้ไม่ได้ขาย <laughs> ขายไม่ได้ขายไม่ได้สักแต่จะขายอย่างเดียวครับก็เป็นคนเลี้ยงไม้นะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวพาไปดูนี่ ก็ใครชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมาครับเนี่ย ก็ฝนตก เนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะเปิดเพลงอย่างเงี้ยแหละครับ นี่ แก้วสารพัดนึกหรืออาโลคาเซียก็ยังอยู่นะครับนี่ ต่อไปกระถางนี้ก็สาม กระถางเดียว400ขอค่าส่ง50ใช่ไหม3กระถาง1,000 บาท3กระถาง1,000 บาทขอค่าส่ง100เดียวนะครับนี่สวย นะครับนี่ไปอย่างนี้เลยนะครับไปอย่างนี้สวยๆเลย3กระถาง100เดียวขอค่าส่งก็100ได้3กระถาง1,000ขอค่าส่ง100เดียวนะครับถูกๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ยังอยู่นะนี่ ขาวๆอย่างนี้นะครับนี่ เป็นไง นี่ หยกกำแพงเมืองจีนเป็นไงสวยไหมขาวๆอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ นี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่สวยไหม นี่ มันก็มีดีนะนี่ มะพร้าวทะเลทรายนะครับขึ้นกระถางแล้ว นะครับอันนี้ก็คือเพาะขึ้นมาทยอยเพาะขึ้นมา ยางอินเดียด่างมีต้นหนึ่งนะที่พร้อมขาย300ขอค่าส่ง80 บาทนะครับ ไอ้ 4-5 ต้นนี้ยังไม่พร้อมกิ่งมันยังไอ้ใบใหม่ยังไม่แตกไม่ขาย ให้มันปรับตัวก่อนนะครับนี่ นะครับแล้วก็อันนี้แสงเงินแสงทองเพียบเลยเพียบเลยลูกค้าก็สั่งกันไป 2-3 เจ้าเองนะครับนี่ ก็เท่าไหร่นะ4กระถาง300ขอค่าส่ง100นะครับนี่ ใหญ่ๆใหญ่ๆนี่ดู เฮ้ยตัวอะไรวะ ผมเลยระแวงไปทั่วแล้วเนี่ย ต้นใหญ่ๆเลยไม่ใช่ต้นเล็กๆนี่ดูนี่ ในกระถางนึงก็มี 3-4 ต้นอย่างเงี้ยแหละนี่ ใหญ่ๆเลยแสงเงินแสงทองนะครับนี่ นะครับนี่ดู เป็นไง นี่สวยๆนี่เห็นไหม นะครับก็ กระถางละ100ขอค่าส่ง50นะครับ4กระถาง300ขอค่าส่ง100นะครับนี่ใครสั่ง10กระถางก็ เท่าไหร่อ่ะ4กระถาง300 8กระถาง600 10กระถางก็10กระถางขอ700เนาะ10กระถาง10กระถาง700 10กระถาง700ขอค่าส่ง ไปยังไงดีล่ะเป็น2กล่องเนาะขอค่าส่งก็10กระถางขอ800แล้วกัน10กระถาง800มา10กระถาง ง่ายๆเลยอ่ะ10กระถาง800มาเนี่ย10กระถาง800มาขอค่าส่ง100เดียวมานะครับเนี่ย10กระถาง800ขอค่าส่ง100เดียวมาใหญ่ๆในกระถางเนี่ยมันมี2ต้น3ต้น4ต้น5ต้นเป็นกอเลยนะครับเนี่ย กระถางละ100ขอค่าส่ง50 4กระถาง300ขอค่าส่ง100นะครับ10กระถาง800ขายถูกๆเลย10กระถาง800ขอค่าส่ง100เดียวนะครับนี่10กระถางนี่น่าจะไป2กล่องนะ น่าจะไป2กล่องแหละ10กระถาง800ขอค่าส่ง100เดียวโอ้เยอะๆคุ้มๆเนี่ยเอาไปแกะใส่กระถางได้อีกเนี่ยเห็นไหมไปย้ายกระถางหรือว่าใครจะชอบเลี้ยงเป็นกอใหญ่ๆก็ได้นะครับนี่ไม้สวยๆนี่ ไม้สวยๆดูใบดิใบหนาๆใบใหญ่ๆนี่แสงเงินแสงทองนี่ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ราคาไม่แรงนะครับนี่ นะครับแล้วก็ อันนี้นี่ แก้วสารพัดนึกตัวผู้นะครับอะโลคาเซียตัวผู้ มีกี่กระถางเนี่ย มีกี่กระถางเนี่ยขอ2กระถาง500ใช่ไหม2กระถาง500 2กระถาง500ขอค่าส่ง80 บาทนะครับนี่ นะครับใครรับทั้งหมดเดี๋ยวถามน้องบีมเลยมีกี่กระถางไม่รู้ถามน้องบีมเลยนะครับใครรับหมดก็ผมส่งให้ฟรีเลยมาเนี่ย2กระถาง500ขอค่าส่ง80 บาทนะครับใครรับทั้งหมดก็ผมส่งให้ฟรีเลยมีเหลือกี่กระถางก็ไม่รู้นะครับรับหมดส่งฟรีอ่ะเอาง่ายๆใครปิดจ็อบให้ผมนี่ผมส่งฟรีอ่ะ นะครับแล้วก็นี่ โกศลสวยๆนะครับต้นละ100ไม่ใช่ต้น100 3ต้น500นะครับเนี่ย3ต้น500ยังไม่ได้จัดชุดขายเลยเนาะ นะครับเนี่ยแล้วก็มีหยกนำโชคนะครับ อันนี้เป็นหยกกำแพงเมืองจีนอันนั้นเป็น หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึกก็ต้นละ200นะครับหนวดปลาหมึกต้นละ200ขอค่าส่งทั้งกระถางก็80 บาทนะครับ3เท่าไหร่ ต้นละ200ขอค่าส่ง80 บาทถูกแล้ว เพราะว่ามันกระถาง11 นิ้วนะครับเนี่ยใครชอบสนใจก็ทักทายมา ถ้าซื้อกี่กระถาง2 4ถ้า5กระถางนี่ก็ ถ้าใครซื้อ5กระถางก็คะได้นะครับแบบแคะกับแบบไม่แคะใครซื้อ5กระถางผมก็ส่งฟรีนะครับเนี่ย ใจกันไปเลยกระถางละ200ขอค่าส่งก็80 บาท5กระถางส่งฟรีนะครับ มาจัดไป นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันมืดละน้ำท่วมด้วยนะครับ ก็ชอบอันไหนก็แคปหน้าจอมาเลยครับแคปหน้าจอมาทักทายมาถามว่ามีอะไรยังอยู่ถามน้องบีมถามแอดมินได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ